สวัสดีค่ะ พี่อ้อยนะคะ วันนี้พี่อ้อยมาทำเมี่ยงคำนะคะ ตอนนั้นที่เห็นพี่อ้อยลงคลิปคั่วมะพร้าวไปเนาะ คั่วมะพร้าวคั่วถั่วนะคะ ก็ พอดีไปบ้านน้องนกมาเนาะ น้องนกให้มะพร้าว ถ้าไม่งั้นนะคะ พี่อ้อยจะหาซื้อยากเนาะ เพราะว่าบ้านเราไกลตลาดนะ ก็ต้องมาทำเองนะคะ คั่วเอง มีลูกเล็กที่ได้มา อ่า สองลูกเนื้อจะหนาหน่อยเนาะค่ะ เพราะว่า อ่า น่าจะเป็นมะพร้าวน้ำหอมหรือเปล่าพี่อ้อยไม่แน่ใจเนาะ อันนี้ก็จะนานๆจะได้ทำทานที ตัว น้ำนะคะ พี่อ้อยก็จะใส่ถั่วเนาะ ที่จะเห็นว่าพี่อ้อย อ่า เทใส่ไปเนาะ ก็จะมีถั่ว มีมะพร้าวนำมาโขลกหยาบนะคะ แล้วก็ถั่วโขลกหยาบเช่นกันนะคะ ทำ แค่พอทานเนาะ พี่อ้อยจะไม่ทำเอาไว้เยอะนะคะ เพราะว่าน้ำบางทีมันค้างหลายๆวันก็จะคืนตัวเนาะ เสร็จแล้วค่ะ เมี่ยง เมี่ยงคำของพี่อ้อยทานมังสวิรัตินะคะ ก็จะไม่มีเนื้อกุ้ง เนื้อกุ้งเนาะ ก็จะมีหอม หอมแดงนะคะ ถั่วคั่ว แล้วก็ อ่ะ มะนาว มะนาวพี่อ้อยก็ไม่ทานเปลือกนะคะ เพราะว่า อ่า มะนาวหลายวันแล้วเปลือกเขาจะแห้งไม่อร่อยนะคะ ก็จะเลาะเอาเปลือกออกเนาะ แล้วก็มะพร้าวนะคะ ตัวนี้จะเป็นมะพร้าวคั่ว แล้วก็จะเป็นขิง ขิงนะคะ ขิง เอาใบชะพู ใบชะพูนี่ก็น้องนกให้มา เหมือนกัน ของที่ต้น ที่ต้นก็เยอะนะคะ แต่ว่า ทานของน้องก่อนเนาะ เดี๋ยวของน้องหมดแล้วค่อยไปเก็บที่ต้นนะคะ ที่ต้นก็จะมีที่พี่อ้อยถ่ายคลิปไปเนาะ ก็จะใบสวยใบใหญ่มากนะคะ ก็ไม่ จะเหมือนเหมือนกันนะคะ เห็นชัดไหม เพราะว่าพี่อ้อยว่ากล้องตัวนี้นะคะ ถ่ายคลิปนะคะ ไม่ค่อยโอเคเหมือนกล้องตัวที่เสียไปเนาะ ก็มาทานด้วยกันนะคะ เมี่ยงคำ ถ้าคนที่ไม่ได้ทานมังเนาะแบบพี่อ้อยนะคะ ก็จะมีเพิ่มเนื้อกุ้งนะคะ เพิ่มกุ้งลงไปนะคะ แต่ตัวน้ำก็จะเป็นใช้เป็นกะปิเคยเนาะ แต่ตัวนี้พี่อ้อยใช้เป็นกะปิเจนะคะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณน้องๆที่เข้ารับชมคลิปนี้นะคะ ชอบฝากกดไลค์กดแชร์คอมเมนต์ใต้คลิปทักทายพูดคุยกันเนาะ แล้วพี่อ้อยก็ฝากช่องหลานชายนะคะ พี่อ้อยวางคลิปของหลานไว้ใต้ช่องพี่อ้อยนะคะ ช่องหลานนะคะ ก็จะปิดคอมเมนต์เนาะ ไปชมคลิปหลานชายแล้ว แวะมาบอกพี่อ้อยนะคะว่าเนี่ยไปชมคลิปหลานแล้วนะคะ ไปกี่คลิปกี่คลิปคลิปอะไรบ้างอะไรอย่างนี้นะคะ มาบอกพี่อ้อยเนาะ พี่อ้อยจะกลับไป ตอบแทนให้นะคะ ไปชมคลิปแทนหลานนะคะ เพราะว่าหลานเขาเข้าไปตอบคอมเมนต์ไม่ได้ แม่เขาก็ไม่ว่างนะคะ เพราะว่าเขาทำงานเนาะเขาก็จะเข้าไปตอบคอมเมนต์ไปดูคลิปให้ไม่ได้อะไรประมาณนั้นนะ พี่อ้อยก็อาสาเข้าว่าเดี๋ยวพี่อ้อยเดี๋ยวอาม่าจัดการให้นะคะ ก็ยังไงก็มาบอกพี่อ้อยนะคะ แล้วพี่อ้อยจะกลับไปดูคลิปแทนหลานนะคะ ขอบคุณแทนหลานเนาะ ติดตามแล้วให้กำลังใจแล้วยังไงก็กลับมาบอกพี่อ้อยด้วยนะคะ ขอบคุณมากๆเลยนะคะ ขอบคุณค่ะ